เลี้ยวขนาดเลี้ยวโค้ง
แม่ขับเลี้ยวไม่เก่งแล้วป๊าป๊า
เที่ยวกลางวันยังไม่ทั่วนะเนี่ย
ตอนนี้อยู่บนภูเขาแล้ว
แล้วเราจะไปถ่ายรูปที่สะพาน
ใช่ครับ
คุณนั้นนะทำบุญให้เขา มันมีแต่ขนมขายให้ยายเขาถุงละ50 บาทเราจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่เราอยู่ที่เรา
โอเคเอาสองถุงค่ะ
ไปเท่านั้นอยู่ อย่างน้อยจะกินไปก็ได้
พอว่าหมดปุ๊บมันก็ไปแล้วมันไม่มีแล้ว
จ้า เดินข้ามสะพานแขวนกันนะ
เออ เดี๋ยวพักเดี๋ยว
อยู่ตรงนู้น
นี่ขึ้นมาทางนี้ มาทางนี้เข้าขึ้นนี้ เดี๋ยวตาจะนั่งตรงนั้นเดี๋ยว ที่พาขึ้นมานี่จะพามานั่งก่อน เฮ้ยตัวนั้นนอนเฝ้าเลย
ไหน อะไร
เปียกเลย
นั่งบนเรือก็เปียกแล้ว
ตกก็เปียกเลยเว้ย
ไปคินคินวิ่งไป วิ่งเข้าไปเลยค่ะ
5 ทักเดี๋ยว เรามาแค่5 ทัก
ปวด ฉี่
หืม
ปวดฉี่
ไม่รู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนะแสงกัน
ไปลึกๆอีกหน่อยดีไหม
พอแล้วสุดแล้ว ฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วครับ มากันเป็นหมู่คณะ
อืม เราก็เป็นหมูคณะเหมือนกันนะครับ
กัน
คุณตาขึ้นก่อนเลย พร้อมไหม สู้ไหม เย้
ดูน้ำเลยนะน้ำเลย
ไปแล้วครับ
พี่พายอยู่ไหน
เคยไหม สนุกไหม เคยล่องแก่งไหม
สนุกไหม
ไม่เคย
เปิดประสบการณ์ใหม่
นะครับ
ไปไอ้
พี่พาย
การยังไม่เคยลงเรือเลย
อ๋อ
พาคุณตามา
ไปกินข้าว ข้างๆริมหาด
เดี๋ยวเอารถมาส่งตรงนี้
ใช่เราหลงมาแถวนี้เนี่ย ตรงนี้มันมากินเหล้ากันแล้วนะ
ใช่ แบบว่าเป็นปาร์ตี้สังสรรค์
เราเจอ
กินกิน
ไม่เดิน
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวก็โดน
ตัวนี้หมดแรง
บ๊ายบาย
กินก็มีปีกนี่
บ๊ายบาย สนุกไหมคินกิน
สนุกไหมครับ
ชอบไหม
สนุก
ชอบไหมครับ
สนุกยกมือ
สนุก
คุณแม่
กินหันไปหาน้าแสนหน่อย
โอ้ยเขาจะโดดลงมา
เล่นอันเนี้ย
เออลายกลุ่มอะ แต่มันดูแงนไปนะ
ใช่
ดูแบบน่ากลัว คุณตาไปนู่นแล้ว
ถ่ายสองคนนู้นถ่ายคุณตาอยู่บนเรือยัง
ค่ะอ๋อเออ
โอ้ตัวเล็กเก่งจังเลย ไอ้โบ้ดูน้องตัวเล็กไอ้โบ้ ไอ้โบ้ดูตัวเล็กไง
ตัวจิ๋วใครจิ๋ว
ไม่นอนดูตัวเล็กดูตัวเล็กเก่ง
ตัวเล็กลอยตามน้ำ
มีเรือตามมาข้างหลัง คุณตาคุณตา
บ๊ายบายหน่อยคุณตา
คุณตา say hi
เรือแซงไปเลย
ขอทีบหน่อย
ดีมาก
น้าแสน โอ้ยน้าแสนจะไปคืนโทรศัพท์แหละ ดูอะไรลูก ดูเห็ดเหรอ มีเห็ด ติดคุณตาไหม
ติดทุกคนเลย
โอ้ยแสบตา
มีอะไรอยู่ข้างหลังบอกด้วยนะ
นอนไปนอนไปน้ำตื้น นอนไปนะครับ นอนไปนอนไป
กินทันออกมา ยิ้มหน่อย <laughs>
ต่างมันมา
เรือตามมาแล้วหนีเรือก่อน หนีเรือก่อน
เลี้ยวสิเลี้ยว
ที่เราจะขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
ประมาณ40 นาทีนะ
โอ๊ย
อืม
ให้นั่งฟรีอ่ะ
อ่ะยิ้มหน่อย คนขับมองกล้องหน่อยค่ะ ชูชู ชูชู
ชูชุกะจะชุกะจะ
ชูชู
ชุกะจะชุกะจะ
อ้าวพอแล้ว
สวยไหม
สวย
ไปเข้าไป
ไม่เร็วจังเลย
เข้าเฟรมมาเข้าเฟรม
ไปถ่ายคนนู่นไป ดึงแรงมาก ไหนมองกล้องหน่อยยิ้มหน่อย อี
มานินมาก่อน
อืม